ครับ สวัสดีครับ มาพบกับคอนเทนต์เพื่อนปุ้ย ดูกราฟ EP ที่ 11 แล้วกันนะครับ พอดีช่วงนี้ ห่างหายการ ทำคลิปนะครับ หมกมุ่นกับการ <laughs> ดูกราฟซะเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ว่ายิ่งหมกมุ่นมาก ยิ่งสูญเสียพลังไปเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็น พลังสุขภาพกาย พลังสุขภาพใจ พลังสุขภาพจิตนะครับ กับการโฟกัสการเทรด เยอะเกินไป คงจะเข้าสู่ระดับที่ว่า เสพติดการเทรดนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆผลประกอบการก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ คิดคาดการณ์นะครับ ก็ เลย มาย้อนวิเคราะห์ดูระหว่างอาทิตย์นี้ นะครับ ระหว่างเดือนนี้ในการเปลี่ยน พอร์ตมา 1พอร์ตแล้วนะครับ แล้วก็ เข้าเทรดช่วง ต้นอาทิตย์ ช่วงต้นเดือนจะค่อนข้างจะ เข้า ได้ถูกทางนะครับ แล้วก็ สามารถ ทำกำไรขึ้น อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าพอเข้าสู่อาทิตย์ที่2เริ่ม แป๊กนะครับ เริ่มผิดทางบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้ ผลประกอบการไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับแต่ว่าก็ยังคงรักษา กำไรได้ แต่ว่า กำไรลดลงนะครับ ก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่า มันทีแรกเข้าใจว่ามันเป็นเพราะเรื่องของ เทรนด์ เป็น sideway เป็นอะไรหรือเปล่า ก็หลังๆเริ่มเข้าแล้วคล่อมรอบแล้วก็วืดบ่อยขึ้นนะครับ บ่อยแบบติดๆกันขึ้นนะครับ ชนะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง แพ้ 3-4 ครั้ง อย่างเงี้ย หรือว่าชนะ 1 ไม้แพ้ 2 ไม้ ชนะ 2 ไม้แพ้ 4 ไม้ 5 ไม้ อย่างเงี้ย คือ แต่ว่าพอมาวิเคราะห์ดูจริงๆแล้ว มันก็ไม่น่าจะใช่เนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่อย่างนั้น แต่ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาการเทรดล้วนๆเลยนี่หว่า เรื่องของทัศนะและความคิดด้วยนะครับ เริ่มหลุด หลุดระบบหลุดกลยุทธ์เข้าสู่วังวนของการเสพติดเรื่องการเทรดและก็ ผิดวัตถุประสงค์ในการ เข้าเทรดในรอบนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่า อาจจะไม่ได้ดูที่ตัวกราฟเพียวๆนะครับดู คู่เงินบางตัวว่า ทิศทางของกราฟเป็นแบบไหนนะครับเห็นไหมฮะที่จริง อย่าง UJ ก็เป็น downtrend ชัดเจนนะครับไหลลงเรื่อยๆ จะบอกว่าเป็น sideway ก็ไม่ใช่นะครับใน Time Frame H1 เห็นนะฮะ ไหลลงเรื่อยๆมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 8 แล้ว ก็คือตั้งแต่วันจันทร์นะครับ จะให้เหตุผลว่า เป็นพักตัวหรือ sideway แล้วทำให้การเทรดแย่ก็ไม่ใช่นะครับพอมาพิจารณาดู นะครับว่า แต่ว่าก็จะมีบางคู่เงินที่ เป็น sideway และพักตัวก็ใช่นะครับแต่ว่าจังหวะ จากโคนนะฮะไม่ได้เป็นไปตาม ในการเข้าออกนะครับแต่ว่าออเดอร์ในการเข้าออกกลับเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้น เยอะขึ้นจนทำคลิปไม่ทันนะครับก็ พอมานั่งนึกดูดีๆวิเคราะห์ดูดีๆ พอจะจับประเด็นได้ดังต่อไปนี้ครับผมหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดไปดูตัวที่ เป็น MyFXBook แล้วกันครับ ว่า ย้ายไปที่ MyFXBook แล้วกันครับว่า ผลประกอบการของเดือนนี้มี scenario แบบไหนบ้างนะครับนะฮะตั้งแต่เปิดพอร์ตแล้วก็เข้ามา ในวันแรกวันที่1เนี่ย กำไรก็ ชนะติดกันกำไรก็ขึ้นไปที่เกือบ 5% เลยเห็นไหมฮะ แล้วก็วันที่2มากำไร peak สุดไปที่ 12% นะฮะ เดี๋ยวว่าพอเข้าสู่วันที่3เนี่ยจำได้ว่า scenario ตรงนี้คือ เริ่มชนะติดกันหลายออเดอร์แล้วทำให้รู้สึกว่า มองไปเรื่องของการทำกำไรใน สูตรต่างไปใน time frame 1นาทีบ้างหรือคิดแผงๆ คิดเป็นตัวเลขขึ้นมาว่า แต่ละเดือนต้องทำกำไรเท่าไหร่แล้วก็แต่ละ วันต้องได้กำไรเท่าไหร่ดีนะครับ พอคิดนอกระบบนอกสนามที่เราไม่ชำนาญมันก็ กำไรมันก็หายนะครับหายไปหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะฮะเหลืออยู่ติดลบไป1 จุด ใช่ไหมฮะกำไรมันก็หล่นหายไปเหลืออยู่ 7.58 แล้วก็พอเริ่มทำนึกสติได้ก็ เริ่มทำกำไรกลับคืนมาได้บวกกลับคืนมาที่ 1.27% นะครับ วันที่ 5 ก็ยังบวกขึ้นมาอยู่ เป็น 11.53% แต่พอเปิด ออเดอร์ถือออเดอร์ข้ามมาก็ออเดอร์ก็แพ้ไป1ออเดอร์หลังจากนั้นก็ พยายามจะเทรดแบบ เริ่มเข้าสู่ระบบที่ว่า เริ่มออกนอกระบบนะฮะกำไรก็หายไปหายไปหายไป จนเหลือกลับลงมาที่ 4.86 ณ วันที่ 11 นะครับ แต่ว่าพอมานึกย้อนกลับ ดูอีกทีก็ ทำไมการเทรดเราแย่ลง เทรดได้กำไร 3 วัน แต่ว่าเสียกำไรหรือเสียเงินทุนที่เป็นกำไรเนี่ย 5 วัน นั้นแสดงว่าสถิติในการเทรดแบบนี้ คือ ไม่ใช่ 50-50 ละเป็นเท่าไหร่ ชนะ 3 ได้กำไร 3 เสีย 5 งั้นก็สถิติก็ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วครับแบบนี้ ถ้าเทรดไปแบบนี้เรื่อยๆในทัศนะแล้วก็ ในจิตวิทยาในการเทรดแบบนี้ มันจะเข้าไปหาทุนแล้วก็จะกินทุนแน่นอนถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยจะไปมัวโทษว่า ตลาดมันเป็นไซด์เวย์พักตัวไม่ได้นะครับเพราะว่าตลาดมันก็เป็น ไปแบบนั้นตามปกติของมันอยู่แล้วแต่ว่าผู้เข้าเทรด เราควบคุมความเสี่ยงแบบไหนถ้าเทรดแบบนี้แย่ครับ พอมานั่งนึกดูก็พอจะนึกออกว่าเฮ้ย แต่ก่อนเราเทรดด้วยความรู้สึกที่ว่า เทรดแพ้ก็ไม่เป็นไรชนะก็ดีแพ้ก็ได้ประสบการณ์นะครับได้ความรู้ชนะก็ได้ตังค์ แล้วก็แพ้ ชนะก็จะได้มี ได้แบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆในแต่ละออเดอร์นะครับ มันก็เลยเกิดเป็น ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกอยากแบ่งปันอยากให้ ผลลัพธ์มันจะออกมาที่ดีนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มมองว่าเราจะทำกำไรเท่าไหร่ต่อ เดือนต่อปีต่อเดือน ต่ออาทิตย์ ต่อวัน เมื่อไหร่ที่เราคิดจะเอาแน่นอนครับผล ลงโทษผลลัพธ์ของการลงโทษก็จะประมาณ นี้นะครับเริ่มออกนอกระบบ คลิป ก็ไม่ได้ทำ เพราะว่า <laughs> มัวแต่ไป คลุกครุ่นคิดอยู่กับออเดอร์ที่จะเข้าแล้วก็ ทำให้การตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ ไม่รอบคอบและไม่ละเอียด ไม่ถี่ถ้วน และก็บางอย่างก็คือเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราจะเอา เราก็จะเสียนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตั้งอยู่ในจุดที่ว่าเราจะให้ ต่อให้แพ้ในเกมแต่เราก็จะได้ประสบการณ์ ได้คลิปดีๆออกมาแบ่งปัน skill ให้ แชร์กันให้เพื่อนๆมันก็จะได้นะครับ ผลลัพธ์เรื่องกำไรคือ ส่วนของน่าจะเป็นส่วนของ ส่วนที่เป็นเอฟเฟกต์นะครับแต่ส่วนการให้น่าจะต้องเป็นเรื่องของ ปัจจัยหลักมากกว่านะครับงั้น นับจากนี้ผมจะไล่อัดคลิปนะครับไล่ถ่ายทอดคลิป ที่เข้าออเดอร์ตั้งแต่วันจันทร์ เป็นต้นมาตั้งแต่ออเดอร์ที่เหลือใน EP ที่เหลือจากหน้า YouTube นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ Follow ติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ ผม คงจะจบคอนเทนต์เพื่อนปุ้ยดูกราฟเนี่ย มาใน EP ที่ 11 เนี่ยเป็น เพื่อนปุ้ยดูกราฟ ดูสถิติดูการวิเคราะห์ การเทรดในแต่ละจุดในแต่ละช่วงนะครับเพราะเรื่องของกราฟไปดูใน เว็บแล้วก็ใน Google ใน YouTube มีละเอียดให้มากครับ แต่ว่าก็จะเสริมนิดๆหน่อยๆตามที่เป็นประโยชน์ ในสถานการณ์จริงให้นะครับ ก็คงจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้และจะ จบด้วย คอนเทนต์คอนเซปต์ที่ว่า ขอให้รวยความสุขครับ ขอบคุณครับผม